<laughs> จริงๆกะว่าจะไม่ทำแล้วครับพอดีเราอยากจะรู้ครับว่าวันที่มีคำพิพากษาเนี่ยกับวันที่มีการตรวจเลือกมันเป็นวันเดียวกันไหมเพราะว่า ไปฟังอันนี้ก่อนแล้วกัน
คือผมจำได้ว่าผมไปรายงานตัวไม่ทันเนาะวันที่เขาให้ไปรายงานตัวเนี่ยมันเป็นวันที่ผมติดธุระอะไรสักอย่างนึงรู้สึกจะเป็นวันสอบทีสิสด้วยซ้ำ
ยังไง อ่าฮะ
แล้วก็เลยไปอีกวันหนึ่งเท่านั้นเองครับ
ค่ะแล้วก็ไปเรื่องไปถึงศาลหรือยังไงต่อ
แล้วเขาก็ให้ไปจ่ายค่าปรับเราก็ไปที่อำเภอปกติเลยครับ
ภายในปีเดียวกัน
ก็วันรุ่งขึ้นเลยครับ
วันรุ่งขึ้น
ใช่ครับ
ไปจ่ายค่าปรับที่ศาล
ไปจ่ายค่าปรับที่ศาลหรือเปล่าน่าจะใช่นะ
นายจิรัฎฐ์ ทองสุวรรณมีกำหนดเข้ารับการตรวจเลือกในวันที่ 2 เมษายน 2555 ครับถ้าข้อมูลตามที่คุณจิรัฎฐ์ได้พูดเอาไว้ว่าไปไม่ทัน 1 วันและไปศาลอีก 1 วันจะต้องเป็นวันที่ 4 เมษายน 2555 ครับแต่ศาลจังหวัดฉะเชิงเทราได้มีคำพิพากษาเมื่อวันที่ 30 สิงหาคม 2555 เชื่อหรือยังครับความจริงมีสิ่งเดียวยังหน้าด้านอยู่อีกเหรอครับ